โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำไงให้มีความสุขมากขึ้นนะครับโดยใช้ดนตรีหรือไม่ใช้ดนตรีก็ได้นะครับเนี่ยมีหลายวิธี วันนี้เนี่ยจะให้คุณหมอแนะนำเลยนะครับหนึ่งในสิ่งที่ เพลงคลาสสิกช่วยก็คือให้ทำให้เรามีสุขภาพจิตดีนะครับหลายคนอาจจะ anti ไปก่อนแล้วบอกว่าเฮ้ยเพลงคลาสสิกฉันไม่ชอบไม่ มันฟังแล้วเครียดว่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณได้ลิ้มรสเพลงคลาสสิกจริงๆเนี่ยที่มันฟังง่ายๆคุณจะรักนะเดี๋ยวให้คุณหมอ
ครับ ครับ
พูดต่อดี
นะครับจริงๆก็เป็นที่ประจักษ์แล้วแหละว่าดนตรีคลาสสิกนะครับมันทำให้ปรับจูนอารมณ์ได้ค่อนข้างดีเพราะว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งของการรับรู้ของคนถูกไหมคือการฟังนะครับที่ท่วงทำนองที่มันสวยงามมันเพราะเนี่ยแต่ว่าบางทีคนไทยเองอาจจะมีกำแพงอยู่ว่าบางทีฟังแล้วไม่รู้เรื่องฟังแล้วไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรนะครับแต่บางทีเราแค่เปิดใจอะว่าโอเคท่วงทำนองเนี่ยมันดูสวยนะหรือว่ามันดูแล้วมันฟังแล้วมันไพเราะเนี่ยผมว่าจริงๆแค่นี้มันเป็นการที่เราจูนกับมันได้แล้วแหละ
เขาเปิด background ไว้เฉย
นะครับ ใช่จริงๆเราอาจจะไม่ได้โอ้โหต้องไปนั่งเครียดว่ามันแปลว่าอะไรมันหมายถึงอะไรบอลเนี่ยนะครับและจริงๆด้วยท่วงทำนองที่มันสวยงามนะครับมันมีจังหวะจะโทนที่ไพเราะเนี่ยมันเบามันดูสบายเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยโฟกัสอยู่กับเพลงถูกไหมครับแล้วมันทำให้เราเนี่ยมีสมาธิก็คืออยู่กับปัจจุบันเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าจริงๆเรามีความสุขเนี่ยไอ้ความสุขของเราเนี่ยก็คือการที่เราได้อยู่กับปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราไปตกอยู่ในอดีตนะครับเราก็เป็นการห่วงกังวล
ใช่ไม่เป็น
หรือว่ามีความอะไรนะครับรู้สึกว่าวิตกกังวลในพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในอนาคตเราก็ไม่สามารถไม่มีความสุขได้จริงนะครับแต่การที่เรา be happy now นะครับคือการที่เราอยู่ได้กับปัจจุบันเท่านั้นแหละนะครับเพลงคลาสสิกเองเนี่ยมันเป็นสื่ออันหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ในห้วงภวังค์ของการที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการใช้เวลาเนี่ยได้อย่างเหมาะสมที่สุดนะครับที่จะมีความสุขนะครับก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งที่เรามักจะใช้เพลงคลาสสิกนะครับเข้ามาใช้เพื่อให้คนไข้นะครับหรือว่าผู้สูงวัยหรือใครก็ตามเนี่ยอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับ
ผมจะอ่านตรงนี้ขอบคุณมากคุณหมอเดี๋ยวผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟัง10 1ใน 10 surprising benefits of classical music ทำให้คุณhappy listening to classical music can help increase dopamine secretion ก็คือการฟังดนตรีคลาสสิกช่วยเพิ่มการหลั่ง secretion แปลว่าหลั่งของสารโดพามีนนะครับคุณหมอ พูดมาเคยพูดอย่างถึงอย่างโดพามีน
พูดแล้วครับแล้วก็มีก็จริงคือมีตัวซีโรโทนินด้วยอย่างที่เราพูดกันไปผ่อนคลายความเครียดนะครับทำให้เรามีความรู้สึกมีความสุขนะครับพวกนี้เองเนี่ยมันอธิบายได้จากกลไกฮอร์โมนในร่างกายนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ใช้ในแง่ของการอธิบายกลไกดังกล่าวนะครับ
อันนี้เขาเสริมอีกนิดนึงว่าไอการหลั่งสารโดพามีนเนี่ยมัน activate มันกระตุ้นสมอง ไอ้ส่วนของสมองอ่ะที่เป็น เกี่ยวกับการ
ได้รับรางวัลใช่
ให้รางวัล รางวัลแล้วก็ pleasure
ครับ
หรือการ ความสุขอ่ะ
ครับ
ความ
แต่ถ้าเกิดในทาง negative เช่นเราสูบบุหรี่แล้วรู้สึกว่ามันผ่อนคลายเพราะมันผ่านกลไกนี้นะครับมันผ่านกลไกทางฮอร์โมนนี้เช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ อ๋อ
บุหรี่มันก็เป็นสารเคมีที่มันกระตุ้นสมองถูกไหมครับแต่ดนตรีมันไม่ใช่สารเคมีที่จะมาตกค้างในร่างกายแต่มันผ่านกลไก
อืม อืม
brain reward center เหมือนกันนะครับมันก็ทำให้สารสื่อประสาทเนี่ยมันสมดุลมากขึ้น
อืม อืม
โดปามีนสูงขึ้นนะครับซีโรโทนินสูงขึ้นนะครับคอร์ติซอลลดลงนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะ
อืม
relax ได้ผ่อนคลายได้และมีความสุข
อืม
นะครับ
เดี๋ยวผมจะอ่าน จากหนังสือดนตรีเป็นยาวิเศษนะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมรวบรวมให้ทีมงานรวบรวมเลยครับ100ประโยชน์ของเพลงคลาสสิกนะครับทั้งทางด้านสุขภาพที่เราโฟกัสกันช่วงนี้นะครับหรือไม่ก็เป็นด้านของ กับเด็กสมองก็มีเรื่องของ จิตกับใจนะครับก็มีแต่นี้เนี่ยเอาเรื่องโฟกัสเรื่องสุขภาพก่อนแล้วโฟกัสเรื่องของคน สูงอายุนะครับ ในผมจะอ่านจาก56ประโยชน์ที่56คือ อารมณ์ดีขึ้นนะครับทำให้ดนตรีทำให้อารมณ์ดีเพื่อเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นมี ผลงานทางวิจัยเยอะแยะมากมายนะครับผมกับทีมงานเนี่ยรวบรวมเพลงคลาสสิกที่มันใช่เลยนะพูดอยาก happy เนี่ยฟังนี้เลย Happy Music มันโคตรดี ชื่อมันก็บอกแล้ว Happy Music ผมรวบรวมเพลงที่มันเกี่ยวคือตัวผมมาใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเองให้เป็นประโยชน์เลือกเพลงที่มันช่วยคุณได้เลยอ่ะรับใช้คุณเลยแล้วมันราคามันถูกมากเลย Happy Music ดนตรีสำหรับ Positive Thinking นะครับของการให้มันอารมณ์ดีขึ้นและมีอีกอันหนึ่งที่ popular มากเลยคนใช้เยอะมากคือ I feel good คือฟังแล้วรู้สึกดีนะครับสองอันนี้ก็สนใจก็ติดต่อทาง inbox เข้ามาได้เลยนะครับที่เพจบัณฑิต อึ้งรังษีนะครับสุดท้ายนี้เราก็ขอ conclude หรือว่าสรุปเรื่องนี้นะครับประโยชน์ของดนตรีคลาสสิกและประโยชน์ของการที่รักษาสุขภาพของเราให้เป็นคนมี รักษาสุขภาพจิตของเราให้เป็นคนมีความสุขใจดีนะครับอย่าไปตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ร้ายๆแต่เราเป็นคนควบคุมอารมณ์ของเราเองเราให้ง่ายที่สุดก็คือใช้ดนตรีคลาสสิก แล้วเราก็เจอกันคลิปหน้าครับ